นะครับได้ไหนดูไอ้น้องไปเช็คดิ ไปนั่นคือหน้าที่ของแกที่จะต้องไปเช็ค เพราะว่าฉันสำคัญมากกว่า มีคนกดไหม
ไม่
เอาโทรยืมหน่อย ที่จริงไม่ต้องกดก็ได้เลย โอ้บันไลแล้ว เฮ้ย
ดีนะที่ปิด PVP ไว้อยู่
ไม่อยู่ใน safe zone แต่ มันยังไงมันก็ต้องน่ากลัวอยู่แล้ว
มันจะฆ่าหนูแล้ว ผลโมจิ
ภาษาอะไรเนี่ย แล้วคือแบบเราไม่ได้มาเซิร์ฟอังกฤษเนี่ย ถ้ามันมีกฎแล้วเดี๋ยวพี่ให้เองอันนี้ด้วย เดี๋ยวจะให้เองไปเช็คก่อนแล้วทีนี้เองก็เข้ามาเดี๋ยวพี่จะเสกให้
เด็กอะไร
โอเคไม่ตีใช่ไหมเนี่ยบอสแอดมินนี่
โอเคตีตีตี
พี่ไม่กล้าออกไปเลยอะ เอ้ยแต่พี่ออกไปได้อยู่เพราะว่า ปิด PVP ทาดา แต่ยังไงก็ต้องใช้เองก่อน ก่อนที่ PVP มันจะออก อันนี้จอยไหมมันกดอย่างวะ ไม่ค่อยน่าไว้ใจไอ้พวกนี้ โดนบีบแบบทุกที ไม่เป็นไรโทรศัพท์ฉันรับไหว ตอนนี้เรากำลังใช้โทรศัพท์อีกเครื่องไปนะครับ กดยังวะก็ยังไม่กด เฮ้ย ไอพวกที่ขาย อ่ะ
เฮ้ยเอามา
ขอดูก่อนว่ามันขายแอดมิน ทุย ขายที่ไหน ต้องขึ้นไปดูก่อน หวัดดี English ช่วยแปลเป็นภาษาอังกฤษ โห มันจ้องจะเล่นแต่เราเลย เฮ้ย เฮ้ย ฮาคิสีม่วง เฮ้ย เอาว่ะ โอ้ บันไลละ อือหือ พี่ว่ายังใช้ผลมังกรในการป้องกันตัวก็ดีนะ
แต่อยากใช้ผลมากมากเลย
ผลแมกมาเหรอ
ลาเจ้าได้ ลาเจ้าดี
มันก็ล่าเจ้าดีนั่นแหละ แต่ ก็ไม่รู้ดิ
เอามา
ไม่ใช่ฮาคิสีอะไรวะ มันเคยอยู่ในเสี้ยวสมองเนาะไอ้คำว่าเพอร์โพ แต่ยังไง ต่อให้จะปิด PVP แต่ผู้ล่าค่าหัวมันก็ไม่เคยเว้นเราไว้อยู่ดี
วาวโยลุ
ไอ้หน่องไปดูด้านบนดิว่ามันกดยัง
ยังหนูเพิ่งไปดูเมื่อกี้
ไอ้นี่มันมี หรือเปล่า ใช่นี้ไหม ไม่น่าใช่
พี่ชายกดได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
หนูก็กดไม่ได้
เดี๋ยว PVP มันก็จะเปิดให้ แต่
ของใคร
ไม่กล้าออกไปเลย กลัวจัดเลย โคตรแหลกเลย กลับไปก่อน เดี๋ยวจะมีคนมาล่าฆ่าหัวซะก่อน น่ากลัว เฮ้ย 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 เฮ้ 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 อ๋อเขาถามว่าคุณมีฮาคีสีชมพูไหม เพราะว่าจะกดน่ะ ฉันต้องการมันมากเลยเพื่อน เฮ้ยทุกคนเสกได้แล้ว
เร็วมา
ไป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  อือหือ เสกแล้ววู้
เปิดแล้ว
ไปเลยไปเลยทุกคนลุมตีแอดมินนี่แน่นี่แน่นี่นี่นี่แน่นี่นี่นี่
แอดมินมันไซโยรุนี่
เออตีมันเลยผมทุกคนต้องขอบคุณผมนะเนี่ยผมได้ตีแอดมินแล้วเอ้ยเอ็งไปทำดาบยามะดิถ้าเอ็งอยาก และยามะเรียวมะซุยเฮ้ยตื่นเต้นว่ะเสกแอดมินครั้งที่3ในชีวิตว่าแต่แอดมินอยู่ไหนวะ หาแอดไม่เจอ มันก็จะวุ่นวายหน่อยนะ ขนาดพระตื่นนะเนี่ย แอดมินไปนู่นอีกแหละ มันแบบตีกันแบบไม่สามารถคีกันเลย ทุกอย่างควบคุมด้วยความแหลก
เรียบร้อย
มองอะไรไม่ค่อยเห็นเลยว่ะตีโดนยัง เสกแอด ตอนนั้นอ่ะโคตรเสียดายเลยมันมีคนไล่ค่ะดีนะมันบอกว่า pink โอเค อ๋อไม่ใช่ purple โอเค ก็เลยลองไปดูเอาเฮ้ยมันกดจริงดิ คือแบบผมไม่กล้าออกไปดูหรอกให้น้องไปดูไง พี่ว่าพี่ต้องได้ว่ะเพราะว่าดู damage ที่พี่ทำดิและอีกอย่างหนึ่งนะพี่เป็นคนเสกพี่ได้ตีก่อนชาวบ้านชาวเมืองเขา
เออติดบั๊กหนูก็ต้องเลยออกมันติดบั๊ก
ไม่ต้องออกก็ได้แค่ reset ตัว ไม่รู้ไง
โอ้โหข้อความเต็ม
แอดมินมันจะตายแล้วนะ
หน้าจอเลย
แอดมินอยู่ไหนวะ ไหนอะอ๋อนั่นไงเฮ้ยมันเปลี่ยนร่างเฉยเลย มันมีร่างใหม่ด้วยเหรอวะ
ร่างสีแดงหรือเปล่าวะ
สีดำหรือเปล่าไม่รู้
มันจะสี
แต่ยังไงพี่ก็ต้องได้อยู่แล้วมองไม่ค่อยเห็นอะไรเลยแอดมินอยู่ไหนเนี่ย
แอดมินอยู่บ้าน
ไม่ตลก นั่นไงนี่ไงอ๋อมันอยู่บนหัวเรานี่เอง ทำ damage ไป300,000แล้วจากการคำนวณ คือเลือดไม่ลดเลยน้องพี่ว่าเองอดได้ป่ะน้อง มันจะตายละ คือมันไม่จับแอดมินกดมุมเลยวะมันจะได้ง่ายๆ เฮ้ยเรียบร้อยบอสแอดมินตายแล้ว เฮ้ยดีมากได้หมวกได้หมวกพี่ชอบหมวกแอดมิน นี่แหละพี่จะได้ warp แล้วพี่ warp ได้แล้วผมจะ warp นะครับผมจะ warp แล้วทุกคน ผมจะ warp แล้ว
อะไรวะเนี่ย
ผมจะ warp ทุกคนผมไป warp ดีกว่า
เฮ้ย
ผมชอบการ warp มันจะได้สะดวกสบาย ผมชอบ warp มันจะได้ warp ไป warp มาเกาะอื่นได้ ผมรักการตีแอดมินและการ
แค่สองเกาะ
warp มากๆเลยรู้
สองเกาะนะ
นี่ไงทุกคนผมวาร์ปได้
ถ้า
เป๊ะ